ครับ สวัสดีครับ ภาพอาจจะไม่ชัดอาจจะสั่นหน่อยนะครับ วันนี้มาทำอะไรก็วันนี้พามาเก็บเห็ดตับเต่านะครับ ขึ้นตามสวนนะครับ ถึงฤดูทีนึงก็จะมีหนึ่งทีว่าแล้วก็เจอเลย นี่ครับ มองเห็นชัดกันหรือเปล่า นี่ครับ เริ่มนะครับ เอาเชื้อเห็ดครับมาเพาะผสมนะครับ กับจุลินทรีย์ EM และธาตุอาหารครับ ก็จะทำให้มีเห็ดอย่างนี้ไว้กินทุกปีนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่ก็จะพาไปชมกองเห็ดกันนะครับ ที่ผมได้เก็บไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ก็ปลูกใต้ร่มมะม่วงนะครับ ปลูกอยู่ที่ใต้ร่มมะม่วงครับ แล้วก็มีระกำแทรกบ้าง มีกล้วยนะครับ ก็ขุดร่องน้ำเอาไว้ครับ ให้ได้รับความชุ่มชื้นตลอดปีนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเก็บอีกนะครับ ตอนนี้ก็เอาขึ้นไปหนึ่งกองแล้วครับ อ๋อ นี่เจออีกแล้วครับ สองดอกคู่เลย แพ็คคู่ดูโอครับ เห็นชัดหรือเปล่าไม่รู้ นี่ครับ ตับเต่า เห็ดมะม่วงครับ ครับ และนี่ก็คือเห็ดทั้งหมดที่ได้นะครับ
มันบานจัดไปหน่อยต้องดอกตูมๆ เฉย
จะบานเป็นบางส่วนแล้วครับ เก็บไม่ทัน ครับ และนี่ก็เป็นเห็ดที่เหลือนะครับ ที่ว่าจริงๆมันก็กินได้แหละ แต่ว่ามันโรยแล้วนะครับ แก่แล้วผมจะเอาไว้ทำเชื้อนะครับ แหมรถนี่ก็ผ่านมาได้เสียงดัง นี่ครับ นี่ก็จะเอาไว้ทำเชื้อเห็ดรุ่นต่อไปนะครับ เดี๋ยววันหลังก็จะมาบอกวิธีการนะครับ ว่าใช้อะไรบ้างทำยังไงบ้างนะครับ ถึงจะทำเชื้อเห็ดรุ่นต่อไปได้ครับ วิธีง่ายๆเลยครับ เป็นสูตรง่ายๆเลย ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ติดตามกันด้วยนะครับ คลิปหน้ามีทำเชื้อเห็ดให้ดูแน่นอนครับ สวัสดีครับ